วันนี้เป็นตอนที่เกี่ยวกับการซูวีแบบเต็มๆเลยนะครับ ดูกันตั้งแต่ว่าซื้อมาเนี่ย unbox มาของข้างในมีอะไรบ้าง ตั้งแต่เครื่องยันถุงไปทำสเต็กจริงๆเลย โดยวิธีการซูวีนี่แหละ วันนี้จะมี bone in ribeye สองชิ้น striploin หนึ่งชิ้น ทา seasoning seal เนื้อจุ่มน้ำ อุณหภูมิต้องเท่าไหร่ มีแอปใช้ใช่ไหม และสุดท้ายเราจะจบงานมันด้วยวิธีไหนครับ ทดเอาไว้ในใจ อยากจะขอพูดเรื่องหนึ่งก่อนครับ
คือเทปนี้ผมสามารถตีหัวจินได้ด้วยป่ะ
ได้ได้เลยได้ได้เลยได้เลย
ไม่ใช่เรื่องนั้นครับ คืองี้ ไอ้คำว่าป้ายยาเนี่ย วัฒนธรรมการป้ายยามันเกิดขึ้นหลากหลายวงการมาก โดยเฉพาะที่มันหมุนรอบตัวแขกรับเชิญในวันนี้ของเราก็คือเรื่องของกล้องครับ และนี่คือคุณทวีพงศ์หรือพี่วีพงศ์ครับ street photographer เบอร์ต้นๆของเมืองไทย ผู้ที่ชอบป้ายยาคนอื่น ในเรื่องของกล้องเลนส์ครับ แบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นการป้ายยาแบบ active ครับ
ใช่ มันเป็นบาปกรรมของผมเองครับ
เออ
ที่ผมป้ายยากล้องเลนส์ชาวบ้านเขา แล้วผมก็มาทานเนื้อที่บ้านเบนวันหนึ่ง
ดัน ใช่
และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือการป้ายยาแบบ passive
เออเนี่ยมันเหมือนคัดมา <laughs> มันเหมือนคัด
คือเราไม่ได้ไปทำอะไรเลยแค่ชวนมากินข้าวที่บ้านแค่ครั้งเดียว สองครั้ง สามครั้งก็ได้ ทำให้มาตรฐานการกินเนื้อของชายคนนี้เปลี่ยนไปครับ เขาจึงตัดสินใจ
อ่า
แล้วก็บอกพี่ถ้าอยากได้กินเนื้อที่แบบว่าคงอุณหภูมิที่ดีที่สุดอะต้องใช้การซูวี
อืม
ซื้อเครื่องซูวีมาทั้งๆที่ยังไม่เคยศึกษาวิธีการใช้งานครับ
เมื่อกี้พี่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเบนจะให้พี่ออกไปทำไมเนี่ย
ก็เป็น content creator ไงพี่
แล้ววันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่พี่วีพงษ์แล้วก็คนดูทุกคนจะได้ทำความรู้จักกับวิธีการ cook เนื้อด้วยซูวีไปพร้อมกัน
เอ้ยแล้วนี่ใช้ยังเนี่ย
ยัง
โอ้สองกล่องเอ้ยกล่องบนได้เปิดยัง
ยัง
กล่องล่างได้เปิดยัง
ยังมึงไงไม่มาช่วยกูอีก
อ๋อโอเคโอเค
ว่าไอ้ซูวีเนื้อสเต็กเนี่ยมันยังไง มันใช้การต้มไหม มันไม่โดนน้ำนี่นะ ของมันต้องมีไหมหรือว่าของมันต้องข้ามครับ แต่ชายคนนี้ข้ามไม่ได้แล้วเพราะเขาเสียตังค์มาแล้ว
ถามเบนไปว่าต้องใช้อะไรบ้างใช้อะไรบ้างตึ๊ดตึ๊ดเบนก็ส่งมาติ้ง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 ผมก็กดกดกด
สอยมาเลย <laughs> คือคือจะบอกทุกคนว่าทุกอย่างก็เตรียมหมดเลยเมื่อกี้แต่ว่าไอ้กล่องเนี้ยที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เตรียม
อือหือ อือหือ ประเด็นก็คือสั่งมาแบบเป็นเดือนแล้วอะ
อ่า
ยังไม่ได้แกะปึ๊บปึ๊บ
แกะครับมา
ปึ๊บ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 
ปั๊บปั๊บเรียบร้อยบาท
แกะแบบยังไม่สูญเสียข้อมืออะ
อ่ะ
ผมแม่งเป็นพวกแบบไม่ได้แกะอย่างนี้เลยผมจะแบบใช้วิธี <laughs> เวลาซื้อของมาผมจะแบบว่าอ๋อ
อ๋อ
ข้างในกล่องเนี่ยมันก็จะมีนี่ กล่องพลาสติกเอาไว้ใส่น้ำครับ เรียกถังน้ำก็ได้ มีปลั๊กพ่วงแถมมาด้วย มันเป็นของนำเข้านะครับ ปลั๊กมันจะไม่ตรง
คือถ้าซื้อรุ่นเนี้ยพี่ Anova ตัวเนี้ยมันจะมีหัวแปลงมาแถมมาให้
อืม อ่าอันนี้ฝาเนาะ
อ่า ฝา
ฝาปิดที่มัน cutting มาพอดีกับหยอดเครื่องลงไปได้ครับ ไม่ต้องนั่งตัดพลาสติกเองนะ และในที่สุดกล่องนี้ <laughs> ก็คือ
อ้าวไม่ใช่
เอ้าเดี๋ยวไม่ใช่เครื่องซูวีเดี๋ยวอันนี้เป็นอันนี้เป็นเครื่องซีลอันนี้เป็นเครื่องซีลเออ
ซีลที่บอกที่บอกว่าไอ้นี่
เครื่องซีลที่มาพร้อมกับถุงซีล อันนี้เป็นซี่โลหะสำหรับ organize ครับ จัดเรียงหรือว่าช่วยถ่วงน้ำหนักให้กับเนื้อที่มันจะต้องไปอยู่ในน้ำครับ กล่องใหญ่มากมายสองกล่องเลย แต่จริงๆแล้วเครื่องซูวีคือเครื่องนี้ครับ
เอ้ากลับหัวอีกโอ้โห
แท่งนี้โอ
นี่
้ จึ๊บ
เล็กแค่นี้เลยเป็นเสาขึ้นมา มีหน้าที่แค่ควบคุมอุณหภูมิของน้ำครับ
อันนี้
สุย สุย
เขาเป็นแบบนี้ คือเวลาพี่พงษ์จะใส่ใช่ป่ะอ่าอย่างนี้
แต่อันนี้อันอันนี้คือล็อกช่องที่จะเสียบ
อ่าเรา <coughs> ใช่เวลาเวลาเราใส่น้ำใช่ไหม
ตัวเครื่องนี้ไป อืม
เราก็วางไว้อย่างนี้
อ่าฮะ
อ่า แล้วเราก็หนีบมันไว้
มามาผมผมต้องฝึกทำด้วยตัวเองครับ
อ่า อ่าฝึกเลย
ซึ่งอ๋อซึ่งตัวเนี้ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงได้แต่ว่าถ้าตามนี้ก็ได้อยู่
ใช่ คือเนื้อที่เราใช้ในวันนี้ชิ้นค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะเติมน้ำเกือบเต็ม
เครื่องเนี้ยมันคือการที่ปล่อยอุณหภูมิลงไปในน้ำ
ใช่ แล้วก็วนน้ำ
อ่า
มีการวนน้ำอยู่
มีน้ำวนน้ำด้วยมันวนมัน
อ่า มีการวนน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวเห็นเลยเดี๋ยวเปิด
โอเคโอเคโอเค
ซึ่งสิ่งสำคัญก่อนที่จะวนน้ำได้ครับ สิ่งแรกก็คือต้องมีน้ำก่อน ไปเอาน้ำอะไรก็ได้ครับมาเติม แล้วก็เสียบเครื่องลงไป
อ่ะใส่เข้าไป
อ่านี่ เขาจะแล้วมันก็จะดัน
ใช่ มันก็จะดันแล้วมันก็จะล็อกไว้ แล้วก็นี่ปิดฝาไว้ ปิดฝา
อ่าอือฮึ
ซึ่งวันนี้เนื้อที่เราจะกินกันมาจากยักษ์
ครับ
ร้านยักษ์
ยักษ์
อ่า ร้านยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้ออ่าใช่
อ่าโหร้านนี้จำได้เลยวูดี้ชมมากว่าอร่อย
อันเนี้ยจะเป็นจริงๆมันคือโทโมฮอคแต่ว่าผมสั่ง
อือฮึ อือฮึ
cutting พิเศษตัวนี้เรียกว่าคาวบอย
อืมคาร์บอย
อ่าคาวบอยสเต็ก อืม ส่วนอันนี้คลาสสิกครับ
นี่ดู
striploin
สวยงามอ่ะอันเนี้ย
อ่า
Bone-in ribeye สอง striploin หนึ่งครับ เข้าสู่การ seasoning
seasoning คืออะไรครับ
seasoning ก็คือการโรยอย่างเช่นเกลือพริกไทยดำ
อือฮึ ก็คือการปรุงบางอย่างลงไป
อ่า ใช่ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผม seasoning ลงไป
อ้าวคุณทำโรยอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ได้พี่ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ไม่สะอาด
เออ มันไม่ใช่ผมโรยไปเลย
อ๋อ
เห็นไหมเราจะรู้เลยว่าพอเราโรยลงไปในสเต็กแล้วอ่ะ
อ่า มันไม่ค่อย มันไม่ได้แบบจมไปแบบหมด
ใช่เรามองเห็นว่ามันเราโรยไปเยอะแค่ไหนอ่ะให้พี่ลองโรยอันนี้ดูอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
เกลือที่ใช้ก็คือ kosher salt ครับ พลิกอีกด้านหนึ่ง
อ่า
แล้วก็โรยให้ทั่วทุกด้านครับ
เราโรยไป แล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเห็นเห็นที่พื้นไหมตรงพื้นเขียงแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่า mopping ก็คือถูอืม
mopping อ๋อเหมือนแบบไม้ม็อบเหรอ
<coughs> ใช่ อ่ะต่อมาครับพี่
seasoning แล้ว
ต่อมาครับพริกไทยดำครับ
เจ็ดเจ็ดเชฟ
นี่ เดี๋ยวผมให้พี่ทำ
โคตรเอา
อืม
ผมมีไฟด้วยอ่ะ
เออใช่ มันเราต้องมองเห็น
เพื่อจะเห็น
มันขาดอยู่สิ่งหนึ่งพี่เวลาที่เราแบบอ่าทำซูวี
อืม
มันขาดการเขาเรียกว่า basting ที่ต้องใช้กระเทียม
สับ สับเยอะ
เออเราเลยใช้ผงกระเทียม
นะฮะ อืมผงกระเทียม
อ่าเดี๋ยวผม อ่าเปิดแล้วให้ดม
โอ
อย่าซื้อนะ
้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าจมูก
แต่ถ้าแบบพวกใช้กระเทียมสดได้ไหมเกินเงี้ยเหรอ
มันจะมันจะหนักมากพี่มันมันจะหนักมากเพราะมันซูวีอยู่ในนี้
อ๋อไม่หนักอะ
คือเราต้องซูวีประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
อืมอืม
เห็นไหมคือจากที่เราแบบถ้าสมมุติเราใช้ pan sear ใช่ไหมมันก็จะเป็นเราก็จะเอาอ่ากระเทียมเนี่ยทุบ แล้วก็เอาลงไปเอาไปย่างในกระทะกลิ่นกระเทียมก็จะหอม
อือฮึ
แต่อันเนี้ยมันจะช่วยสร้างกลิ่นหอมนั้นให้กับซูวีของเรา
อืมอืม
อย่างเงี้ยอ่ะพี่ดึงพี่ดึงออกมาอย่างงี้
ไหนไหนวะ
ดึงมาแล้วเราทำการซีลก่อน อ่ะปิดไว้อย่างงี้
อ่าฮะ
กดปิดเข้ามา
อันนี้อันนี้คือดึงออกมาแล้วก็ปิด
อ่ะปิดไว้แล้วก็
ปิดให้มันเหลือหัวตรงนี้นึงแล้วก็ปิดตรงนี้ตึ๊ด
อ่าเหลือไว้อ่าแล้วก็ปิดตรงนี้ แล้วก็ล็อก
ล็อก
อ่า พอล็อกเสร็จปุ๊บกดซีล
กดซีล
อ่ากดไป
แล้วก็รอจนไฟมันดับ
ใช่
มันก็จะ
มันก็ปิดซีลถุงไว้ก่อน
ปึ๊บอืม
อ่ะทีนี้เราก็เลือกความยาวอ่ะมา
อ่ะไฟดับแล้วก็
ดึงออกมา
ออกมาปุ๊บ
ดึงมา อ่ะดึง ดึงออกมาจนเราคิดว่า เอ๊ะ ความยาวเนี่ยน่าจะพอดีแล้วล่ะ อ่ะ พอ
พี่ประมาณนี้แหละ
เสร็จปุ๊บเราตัด ทีนี้เราก็ได้สองถุงละ
ฟึบ
อ่าโอเค
อ่านี่
พับถุงนี้ก่อนอ่าอย่างนี้
อือฮึ
แล้วเราก็หยิบเนื้อใส่เข้าไปอ่ะพี่หยิบเนื้อใส่เข้าไปเลยครับ
ให้มันมีความ อืม นี่ดีเนี่ยยังมีถุงอยู่
อ่า
ใส่ถุงมาอยู่อันหนึ่ง
หยิบเนื้อใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
อ่าพอเราใส่เนื้อเสร็จปุ๊บเราเอาใบไทม์ วางไว้ข้างบน
อ่าฮะ อ่ะ
ใส่ไว้วางไว้บนจะได้เหรอจะได้เหรออ่ะเอาใหม่อ่ะวางเข้าไปข้างใน
ข้างในบนเนื้อหรือตรงนี้ก็ได้
อืมบนเนื้อบนเนื้อบนเนื้ออ่าเราวางบนเนื้อใช่ครับอืม
บนเนื้อต้องบนเนื้อนะบนเนื้ออันนี้อันนี้ไม่ไม่มุกนะอ่า
อ่าอันนี้ไม่มุกไม่มุกเราก็อย่างนี้ครับอ่ายกขึ้นมาพับถุงกลับคืนเอาวางไว้อย่างนี้
แล้วแล้วแล้วพับถุงไปมาวะเพื่อที่จะสะดวกอย่างเดียว
เอ้าเพื่อไม่ให้มันเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันสกปรกเลยพี่อ่า
อ่า โอเค
อ่า
ต้องยัดข้างในด้วย
ยัดไปในรูตรงนี้นะอ่ายัดไปในรูตรงนี้แล้วปิดอ่าพี่ปิดเลยปิด
อ่าจะได้ดูตรงนี้
ชึบกดทีนี้เราเลือกครับของเราเป็น dry ครับพี่กดที่ตัว vacuum and seal อันนี้เลือกโหมด dry นี้เลือกอันนี้อยู่
ตอนนี้ตอนนี้ dry อยู่อืมอืม
อ่าแล้วเรากด vacuum and seal ครับก็คือมันจะดูดลมแล้วก็ซีลให้เราอัตโนมัติแค่นี้เอง
อือหือ โอ้ย
ง่ายไหม
เช็ดอ
เออ
ืด เดี๋ยวคราวนี้อันนี้มันเป็น dry แล้วอันถ้าถ้าเป็นแบบ moist นี่คือเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือจะมีน้ำอย่างเช่นพวกอ่า อะไรที่แบบเราใส่เครื่องเทศอย่างเช่นซอสไม่ใช่เครื่องเทศเดี๋ยวเราใส่แบบหมักซอสหรืออะไรที่มันเป็นน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค อุ้ย ดูดจนน้ำไอ้นี่แบบว่าไอ้นี่เลยอ่ะลืดออกมาเลยอ่ะ
ใช่ อืมเพราะว่ามันต้องให้ถุงมันแนบแนบติดกับตัวเนื้ออ่า
เออ
อ่าทีนี้มันก็จะ auto seal ให้เรา
อ่าฮะ
ง่ายไหม
ซีลแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยป่ะอันนี้
seal แล้ว อืม ยังต้องรอให้ไฟมันไอ้นี่ก่อนอ่า
ขอไฟดับก่อน
พอไฟดับแล้วก็เอาออกมาครับ สังเกตว่าเห็นไหมมันต้องแนบเนื้อมันต้องไม่ใช่แค่แบบเอาใส่ถุงพลาสติกนะฮะ มันต้องมีการดูดอากาศออก เพื่อให้หน้าของตัวสเต็กเนี่ยสัมผัสกับความร้อนที่เกิดขึ้นจากน้ำรอบด้านครับ เอาใส่ rack เพื่อไม่ให้มันลอยขึ้นมาเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ แต่ว่ามันพอดีไง ถ้าเกิดว่าซื้อมานี่ใส่ลงไปแบบนี้
ทีนี้ของผมตั้ง เมนูของผมคือ strip loin ของพี่คือ
อือฮึ
bone in rib eye ลอง search คำว่า bone in rib eye ร้อยสามสิบเอ็ดฟาเรนไฮต์แต่อันนี้มันห้าชั่วโมง
อ่า ห้าชั่วโมงแล้ววะ
แต่เราอะเราอะใช้แค่สองชั่วโมงครึ่งก็พอเออ
อ่าฮะ อ่า
ถ้าเรารู้อยู่แล้วเราเชี่ยวชาญอยู่แล้วเราสามารถที่จะตั้งเป็น manual ก็ได้
อือฮึ
เอออ่าแนะนำติด bone เหลือร้อยยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบแปดพอร้อยยี่สิบแปดก็พอแล้วครับแล้วก็ตั้งไปเลยครับว่าสองชั่วโมงครึ่ง
เฮ้ยทำไมมันไม่พร้อมครับ
กดสตาร์ทครับ
start
อ่ามาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวมันจะวนน้ำ
ไม่ได้ให้ความร้อนอย่างเดียวครับ แต่วนน้ำด้วยเพื่อรักษาอุณหภูมิให้เท่ากันทั้งแท้งครับ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมเนื้อในนี้มันถึงได้สุกเท่ากันทั้งชิ้นแบบไม่มีhot spot ที่เกินออกมา คราวนี้ก็รอไปครับ
ไม่ผมมีสองมุกเว้ยพี่ก็คือซูวี่มันนานใช่ป่ะผมก็เลยจะย้อมหัวขาวแล้วก็แบบเอ้ยผมรอซูวี่แดกอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมมุกอะไร อ๋อ อ่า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 
ก็อีกทำไมทำไมดูพี่เหมือนไม่ชอบอ่ะอันอันสองก็คือนี่ไอ้พวกมุกจอห์นเซียนา
อ่า อ่าสองคืออะไร อ๋ออ่า
คือเอามาเล่นอีกรอบแต่รอบเนี้ยพี่ต้องแบบหาอะไรมาตีหัวผมผมจะพูดว่าไอ้เหี้ยจอห์นเซียนาแล้วพี่มันก็ตบผมแล้วบอกคนละ อี พี
เฮ้ยไอไอที่ที่คีบเนื้อไปไหนวะเมื่อกี้
หลังจากสองชั่วโมงครึ่งอือฮึ
สองชั่วโมงครึ่ง เอาโทรศัพท์ออกมาครับแล้วก็กด stop
อ่าฮะ
คือระบบของมันอ่ะต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่ตัดให้
อืม
ถ้าเวลาจบแล้วสมมุติว่าเราตั้งไว้สองชั่วโมงครึ่ง
อือฮึ
เลยสองชั่วโมงครึ่งมันแค่บอกเฉยว่าเสร็จแล้วแต่ว่าตัวเครื่องยังคง
อืม
continue ต่อนะ
อือฮึอ่ะตอบตอบตอบไปนะ
เออ stop เลยครับ stop เลย
ปึ๊บตืดตืด อันนี้อะไรครับเนี่ย
อ่ะ มันชอบแอบมากินทุกทุกไกทุกคลิปเลย
โอเคโอเค อื
อ่า
ม
ทีนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะหยิบมันขึ้นมามันค่อนข้างร้อนเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆอ่านี่คือ
อ่าฮะ สองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่งของเราครับ
ที่เรารอ
เป็นสองชั่วโมงครึ่งที่รสชาติของเนื้อไม่ได้หลุดลอดเล้นไปไหนได้เลย
อืม อ่าวางไว้
อ่าฮะ
นี่ โอเคสิ่งที่ต้องทำต่อไปครับคือ
ครับ
มีกลิ่นสุกคืออะไรเหรอ
แบบมีกลิ่นแบบความแบบ
มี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 ต้องลองดม
อืม
ต้องลองดมดู
ต้องลองดมเหรอ
<laughs>
มึงก็ใกล้ไปไหม
โอ้ยหอมสัตว์
สองชั่วโมงนี้ไม่โดนน้ำไม่โดนอากาศได้รับแต่ความร้อนที่เท่ากันทั้งชิ้นเพื่อให้ข้างในเป็นมีเดียมแรร์นี่คือสุกแล้วนะครับกินได้แล้วจริงๆแล้วอ่ะ
สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องทำให้ผิวมัน crust ครับ
อืมอืม
เออ
แต่ข้างในเนี่ยข้างในนี่คือระดับที่กินได้แล้ว
ข้างในเป็น medium rare แล้วตามที่เราตั้งเอาไว้เออก่อนที่เราจะไปเผา
อ๋อ อ่าอ่า อือหือ
เราจะต้องซับผิวให้แห้ง
อืมอ่า
อ่า ผิดต้องเป็น paper towel ด้วยนะ
อ่าฮะ
เออถ้าเป็นกระดาษทิชชู่ธรรมดา
ก็จะติด
มันจะติดจากการจะเกิด crust ได้อะ ถ้าเกิดเจอแบบความชุ่มชื้นของผิวอะมันจะไม่มันจะไม่ได้ crust ที่ดี
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องซับให้แห้ง
ขั้นตอนต่อมาเจอความร้อนสูงเพื่อสร้างผิวกรอบน่ารับประทานครับวางลงในเตาจริงๆคือเตาอะไรก็ได้ครับไม่เราไม่ได้จุดข้างล่างนะเพราะวันนี้เราใช้ซูวีกันก็คือเป็นปืนยิงไฟที่เสียบกับถังแก๊สโพรเพนนะครับยิงไฟเข้าไปให้อารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังระบายสีเนื้อครับเอาความ caramelize เอา Maillard reaction เข้าไปใส่ในสิ่งที่ซูวีมันให้ไม่ได้ก็คือตรงขอบตรงอะไรทั้งหมดของชิ้นเนื้อครับอย่าลืมพลิกให้รอบด้าน
ตืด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 
แล้วที่แบบทอดๆนี้คือแบบมันส่งผลกับเนื้อข้างในป่ะ
อ่ามันน้อยมากพี่คือมันแค่อยู่ที่ผิวเท่านั้นเราทำให้ผิวมัน
อืม
crust
อืมอืม
ถ้าเราหั่นออกมาเราจะเห็นเลยว่าแบบ
ว่ามันมันไม่มันไม่เข้าเนื้อ
ความ medium rare ของมันอะคือจะแบบว่ายันขอบเลย
อยู่ อ่าอ่าอ่า
เออ
แต่มันแบบหอมขึ้นมาเยอะเหมือนกันเลยอ่ะแบบคือขึ้นไปเลยนะแบบความหอมของสเต็ก
เออ ตีมาเลยฮะ
อืม
ขั้นตอนต่อมาคือทางเลือกนะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ในการเพิ่มกลิ่นสโมก
ซูวีแล้วอ่ะมันจะขาดอยู่สิ่งหนึ่ง
อืม
คือกลิ่น smoke กลิ่นหอมไม้แต่ว่า
ซึ่งไม้แต่ละชนิดก็จะมีกลิ่นของมันอืม
มีกลิ่นของมันซึ่งคราวนี้เราจะจำลองกลิ่นพวกนั้นอ่ะด้วยวิธีการใช้ตัว
อือฮึ
smoke gun
สโมกกัน
อืม
เอา
อ่ะแล้วเราก็เอาฝาเนี่ยครอบลงไปครับ
อ่ะฮะ
อย่างนี้
เช็ดโต
อันนี้คือเราใช้ไม้ hickory พี่เพราะฉะนั้นมันก็จะมาตรฐานกลิ่น
อืม
hickory หอมๆ
กลิ่นนี่เลยนะโอ้สวยจัง แล้วนี่ต้องก็ต้องทิ้งไว้เลยใช่ไหม
อ่ะถ้าเราเราปล่อยไว้ก่อน สิบนาที อือหือ
ครอบรมควันไว้สิบนาทีก็เท่ากับพักเนื้อสิบนาทีพอดีครับหั่นมาข้างในยังร้อนอยู่
โอ้โห
และนี่คือผลลัพธ์จากซูวีที่ได้ครับสุกเท่ากันทั้งชิ้นแบบนี้เลยครับเป็นความนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็สุกคือสุกเนี่ยไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับมันคืออุณหภูมิที่วัดแล้วว่ากินได้นะครับเนื้อวัวห้าสิบเจ็ดองศาเซลเซียสข้างในคือเป็นรสชาติที่หาได้จากซูวีเท่านั้น
สวยงาม
อืม
เป็นไง
อร่อยกว่าหลายๆร้านผมเคยไปกินอ่ะ
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
จริง ของเบนแม่งอร่อยกว่า
เฮ้ย
จริงจริง อือหือ
อ่ะโอเค
ขอจากชิ้นดิ
อ้าวไปครับนี่ครับ
ต้องขนาดนี้เลยวะ
โอ้ไอ้เหี้ยเอาตุ๊กตาทองให้แม่ง
ต้องอย่างนี้เลยวะ
ดูความเด้งของชิ้นต่อมาครับ striploin หั่นปึ๊ดแล้วขาดเลยนี่คือผลลัพธ์จากซูวีอีกชิ้นหนึ่งครับ ความเด้งที่มาจากอุณหภูมิที่มันกำลังดีไม่สุกจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดิบครับ
อืม นี่นะ
เวลาหั่นก็หั่นง่าย เวลากินก็เคี้ยวง่ายครับนี่ดู มันจะไม่มีขอบแบบที่มันมาจากไอการจี่กระทะแล้วสุกแบบ well done มาเยอะๆตรงขอบอ่ะ คือมันจะ keep ความเป็น medium rare ไว้ทั่วทั้งชิ้นเลย ลองจิ้มกินกับซอสดู ดัดแปลงจากซอส
อืม
cowboy butter ครับ
ขนาดนั้น
ผมขอซื้อ คุณทำไหม
เฮ้ยคุณจะซื้อทุกอย่างไม่ได้คุณ
จะซื้อทุกอย่างไม่ได้
คุณใจเย็นคุณจะซื้อทุกอย่างไม่ได้นะ
ไม่ผมแบบคุณทำเป็นขวดๆได้ไหม อันเนี้ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่เบน
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยมันมีความแบบ
พี่ทำนะ
เออเออมันเหมือน มันมัสตาร์ด
spice herb
ไอไอไอพาสเล่แน่เลย
มีวะ
มี
มีมีมัสตาร์ด
มีมัสตาร์ดใช่ไหม
นะ spice herb mustard
มีมัสตาร์ด
อืม
หอมเนยรสนวลครับ มีรสเปรี้ยวตัดกับเผ็ด แล้วก็มีความเค็มกำลังดี มีไอตัวเนื้อของวัตถุดิบที่ยังอยู่ในน้ำจิ้มให้โดนลิ้น ลงตัวดีเหมือนกันครับ มีอิตาเลียนพาสลีย์ครับ มีต้นหอมส่วนยอดครับ ซอย มีหอมแดงปั่นรวมกัน เอาเนยก้อนครับมาละลายด้วยความร้อนจนมันกลายเป็นน้ำใส่ส่วนผสมลงไปครับ Dijon mustard ครับ มันจะนัวกว่ามัสตาร์ดปกติ วาซาบิตัวนี้แทน horse radish ผมหาไม่ได้ครับ พริกปาปริก้ากับพริกคาเยน หาพริกคาเยนไม่ได้ พริกป่นได้ครับ พริกป่นแบบแป้ง พริกไทยดำครับ เกลือครับ ซอสศรีราชาก็คือ hot sauce สุดท้ายตบด้วยมะนาวไม่ใช่แบบ lime นะครับ แบบเลมอนสีเหลือง อ่า reaction reaction ฮอลลีวูด
โอ้โหมันหอมวะ
ไม่พูด
มึงเอาออสการ์ไปเลยวะ
เฮ้ยแต่อร่อยมาก
เดลาฮอย่านะ
แล้วยังไงก็ฝากติดตามช่องพี่วีพงษ์ด้วยนะ
ครับ
ติดตามได้ยังไงครับ ตรงไหนดี
จริงๆก็ทวีพงษ์สตรีท
อืม อ่า
ได้หมดทุกทุกทุก
สาย street ถ่ายภาพ ฝากติดตามจิมได้ด้วย
จริง
คือแบบติดเลยอะฝากติดตามจินนะ ด้วยช่องทางธรรมชาติด้วย
ครับ
คืออะไรวะ
บ๊ายบา
ไป
ย